สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาดูช้างตกมันกันนะครับ
ก็จะทำการย้ายพี่มงคลไปที่บ้าน20หลังนะคะ
นั่งลงนั่งลงเออจริงจริงจริงเออนั่งลง นั่งลงนั่งลง เอาเข้ามาถึงเข้ามา
เขายังจำควานได้อยู่นะคะ
เอาเข้ามาทางขวา นั่งลงดีๆนั่งลงแจ๊บลง นั่งลงเอา
มันสายแย่งซีน <laughs>
เอานี่เอานี่นอนเอา จับยิงเลยสิ เอา
นี่นะคะทีมงาน
เอานี่เอา มันลุกก่อนเนาะเดี๋ยวลุกก่อน เอา กันหัวแล้ว กันสินะ เอา เอานี่เอา รอบุรอเอา ไอ้มันปลอดภัย นอนนานเลยนอนนาน เอานอนนาน เอาลูกเอา
พี่มงคลจะเดินขึ้นรถแล้วนะคะแม่ๆ ส่งกำลังใจให้พี่มงคลด้วยนะคะ
ไม่ค่อยใหญ่ เราไปนู่นเลยไปดูนู่นเลย ยังไม่ได้มา
เยอะ
มานี่ฮอน หลบกันหลบกัน
พี่บางคนดูจริงๆ ร้อนนะคะ นาทีละทิศบัว
แล้วเขาไม่เอาขึ้นเหรอ
ขึ้นไม่ได้ พี่มงคลมีความระแวงนะคะ ไม่กล้าขึ้นรถ คุณ
อุ้ย
เขาระแวงใช่ไหม
อุ้ยมดเต็มเลยครับ
อุ้ย สรุปเอาไว้ที่ไหนไปเนี่ย
เอาไว้นี่แหละเอา
อ๋อ
ไปบ้าน20 หลังค่ะ พี่มงคลไม่ขึ้นรถ
อ๋อสรุปก็คือเอาไว้ที่เดิมนะคะ
จ้า
พี่มงคลไม่ยอมขึ้นรถเลยค่ะ
โอ้โหถึง โอ้บอก
นี่จะไปเอาโตอยู่บ้านเลยแล้ว
เรือทางง่ายเฮ็ดได้แล้ว เขาตัดไว้แล้ว
ฮะ
โอ้ยคุณนะ ตรงนี้มันตัดนะต้องตัดอีกแค่นี้
ย้ายพี่มงคลมาผูกตรงนี้นะคะแม่ๆ
น้อยมันขั้นหัวเห็นไหมตายมันตึง นี่มันตึง
โตล่างข้าง
ผูกในโรงช้างไม่ได้ค่ะ
เจ้าก็เขาเนี่ยอะไร
กลัวเขาจะเล่นโรงนะคะ
ไม่สั่น
ง่ายเชื่อโตใจไฟเช็ดตัว
เอามา10 เมตรมาเลยมันสั่งติ๊กต็อกอ่ะที่อะไร20 เมตร เชื่อลุงนี่
โอ้ยนะคนนี้ที่พูดมันในก็ได้ด้วยเนี่ยดูอันนี้โอ้ย
อันนี้ยังใช่ไหม
ตีเลยปลาก็ได้เนี่ย
มันอยู่
มาก็ได้
เลย
ตีดูในคนเจ้ามันได้เพียงสัตว์ออกไม่ดูเนี่ย
ไม่ถึงหรอกไม่เดิมไม่ถึงเหมือนเดิมเลยต่อเลยเหมือนเดิมเลย ต่อเลย
ไอ้ที่บ้านคิดลังก็
เทียบไปเลย
ก็ตัดไอ้เอ็มนี่เลย อันคำคุณด้วยเนี่ยโอ้ยปวดอยู่ทุกทิศนี่ก็ได้เนี่ยคำคุณ
สู้ดอก
เอานำไว้แล้วเกิดใน นางกรณีที่ภูมินี่ก็ได้มาคนเจ้า มาที่นี่ไม่ตื่นนะ
จะได้ว่าตั้งมาดู
เอาเจ้าบึงมาดูฮะ
ดูเสียบเสียบไม่ได้ วันนี้สามตา
ไม่ได้
ไม่มีอารมณ์หู
วางหญ้า ไว้นะคะ ให้เขาเดินไปที่หลัง ฝากส่งกำลังใจให้พี่มงคลด้วยนะคะแม่ๆสถานที่ที่ไว้ผูกพี่มงคลนะคะ มาลุ้นกันค่ะแม่ๆว่าจะเป็นยังไง
มี ปูน้าสินลุงเลน พ่อนี่เลย นี่แหละก็มัด ขาหลังมัดอะไรไว้อย่างดีเลย
นาทีนี้นะคะ พลาดไม่ได้
แบบเพื่อเขาขาหลังเดินมา
เราต้องถอยแล้วนะคะ ต้องถ่ายแบบระยะไกลๆนะคะ เพราะว่าต้อง แบบเพื่อความปลอดภัยนะคะ
โอเคครับ คนไหนเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
อืม
ก็ อย่าดราม่ากันนะครับ เพราะว่าช้างตกมันเนาะร้อนบ้างอะไรบ้างก็ มันไม่ได้ครับต้อง ความปลอดภัยครับผม
แบบนี้แหละช้างตกมันต้องอยู่แบบนี้แหละเนาะ
save ก่อนต้อง save ความปลอดภัยก่อนครับดีที่สุดเลยครับผม
ไม่ว่าอยู่ในบ้านมันก็ไม่ได้นะครับ มันมีน้ำ
แต่น้ำก็มี
ท่ามันดี
ก็มีน้ำมีอะไรให้เล่นอยู่ครับผมเนาะน้ำก็มี เวลาร้อนแล้วก็เอาน้ำอยู่ให้เล่นครับผม
ใช่ครับ
เพราะว่าเราไปไว้ตรงโรงช้าง
ในคันว่าคำนี้บุญโตว่าแก
ดูเขาทำโรง
นะ คือว่าเส้นไหนนี่ ว่าเส้นขลาละ
ว่าเส้นลายแล้วห้อย
ว่าเส้นครอบ
เราเป็นพวกนะ
ว่าบุญก็ว่างที่
ต่อไปแต่ตรงรูปกันก็อาจจะรับสั่ง
ก็จะเอาได้ข้างหลัง
แต่บนนี้อาจจะรับสั่งมาเป็นว่าคือสั่งเนาะ
ว่าเขาที่ว่า
ฮะ
เปลี่ยนครับ
เออสมไปแบบนี้
มา
มันจะแม่หอยเซน
ไอ้นั่นครับ ครับผม ต้องเรียกทีมงานนะครับ เพราะว่าเขา
ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาให้เลย
มันใช้เป็นตาดำเนี่ยโลครั้งนี้
เออรู้
นะครับ พี่เปิ้ลครับผมขอบคุณมากจ้า เอาเชือกฟางผูกนะครับผม ตั้งไว้นะครับ คน มาทุกคน เข้ามาอยู่นะ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้พี่มงคลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ